ไงแน่เนาะเฮาก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดคั้นส้มผักเสี้ยนเด้อ อุปกรณ์ก็มันก็จะได้เจริญเนาะจ้ามีผักเสี้ยน เกลือและน้ำข้าวและก็หม้อและก็กระด้งก่อนที่ไอเยิงสิเฮ็ดเนาะจ้ะก็คือต้องเลี้ยงออยสะอาดนะจ๊ะเลี้ยงออยสะอาดออยละออเลยเด้อล้างขี้ดินหยอกขี้ดินเหงื่อออกให้หมดใบหยอกใบหญ้าเอาออกให้หมด
แล้วก็ห้าทงายติ๊กๆเนาะพี่น้อง
ขั้นตอนต่อไปก็ดักเบลจนต่อ ดักเบลเจริญเจริญไปเลยไม่ต้องกลัวไปหรอกเดี๋ยวเราก็ล้างน้ำดีๆจะบายจะบายต่อเรื่อยๆจะบายจนน้ำขิวมันออกมันก็สิอ่อนตัวเป็นแนวนี้พอเฮาคิดว่าจะบายพอได้ที่แล้วคิดว่าน้ำขิวมันออกหมดสแนก็เฮาก็ต้องเอาไปล้างให้มันหล่อน เอาไปใส่กะละมังบางเทื่อมันหรือไปใส่นี่คือทำแบบคั้นๆแล้วก็เทน้ำใส่แต่ไอ้เยิงนี่จะแบบว่าล้างธรรมดาล้างล้างล้างให้น้ำเขียวมันออกจนเลี้ยงเลี้ยงจนน้ำใสจริงปิงเห็นบ่อน้ำมันก็สิใสมันก็สิบ่เขียว
เลี้ยง
เงยเงยคือมันไม่เหม็นเขียวอะต่อไปเนาะเฮาก็ยอผักเสียนนี่ที่อายึงคั้นนะมาใส่น้ำเขาสแนกระดักตึก แล้วก็ใส่แบลบ่ต้องใส่เจริญดอกเด้อเดี๋ยวมันจะปลายพอเสร็จเรียบร้อยเฮาก็มาซิมเบิ่งว่ามันเค็มหรือมันจางถ้ามันเค็มก็แค่ใส่น้ำเพิ่มขึ้นไปอีก
สูตรนี้เนาะค่ะ ไปหาทางไงนะคะ คือจะได้กินเร็ว
หาตุกตรากบาลที่มันเป็นแปนอะในโอ่งในสังกะสีอันนี้ก็แล้วแต่แต่ทางไงก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวรินเดี๋ยวมาเบิ่งตอนแลงอีกทีนี่ฮอดตอนละเงิดแล้วเราก็มาดูว่ามันเป็นไหมชิมเบิ่งก่อนว่ามันเกิดหรือไม่เกิดปรากฏว่าอุ๊จะไงนะขาดแต่อูมามิสเนเราก็มาตักใส่จานแบ่งออกเตียนูละปเตียนีละนี่แหละขีทาปลาตัวเดียวได้กินหมดบาทไปใส่จานจ้าแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนำสิได้โซดสุ่มๆอ่าอันดับแรกก็คือต้องใส่ชูรสก่อนแล้วก็ใส่บักพริก
ซีมใจนะบอกเลยว่าจะงั้นนะขาดแต่บักพริกโดด
นี่ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อโหบายพองกันเนี่ยโอ้ยจะงั้นนะ โอ้ยตึกหมัดเดียดเลยขอบคุณแม่ออบองปูนที่มารับชมรับฟังค่ะขอบคุณค่ะ